กินหมดเลยคุณหนูดี
คืนนี้คุณหนูดีสวยจังเลยนะครับ เอ๊ะ ผมพูดอะไรไม่ถูกใจหรือเปล่าครับทำไมทำหน้าอย่างนั้นนะครับ
อ๋อ เปล่าค่ะ
เฮ้ย นี่ผมพูดอะไรไม่ถูกใจคุณหนูดีแน่ๆเลยเนี่ย เลยทำหน้าอย่างเงี้ยใช่ไหมครับ
ไม่ไหวแล้ว
เฮ้ย คุณหนูดีโกรธอะไรผมอะครับเฮ้ยคุณหนูดีรอผมก่อนสิครับคุณหนูดี เฮ้ยสวยแล้วคุณหนูดี
ไม่สวยหรอก
พี่ขวัญใจ
ก็แกเป็นคนทำเอง
โอ้คุณหนูดี คุณหนูดีไม่ถูกใจอะไรก็บอกผมมาสิครับออกมาคุยกันข้างนอกให้รู้เรื่องดีกว่า
โอ๊ยฉันไม่ได้เป็นอะไรนายออกไปร้องนอกก่อน
ผมไม่รอข้างนอกแน่ๆถ้าผมรอข้างนอกนะคุณหนูดีต้องหนีออกไปแน่เลยอ่ะ ผมจะนับ1 ถึง 3นะถ้าคุณยังไม่ออกมานะผมจะพังประตูเข้าไปด้วย 1
โอ๊ยฉันไม่ได้เป็นอะไร
2
นี่นายดอกลาฉันไม่ได้เป็นอะไรจริงๆไม่ได้โกรธด้วยแต่นายออกไปร้องนอกก่อนได้ไหมอะ
3โอเคนะครับ เรียก โอ๊ยคุณ
ผมรับประกันได้เลยนะครับ ว่าอาหารของทางร้านเราอ่ะ สดแล้วก็ใหม่ทุกอย่าง ไม่มีทางเน่าหรอกครับ
มันจะสดแล้วใหม่ได้ไงถ้ามันสดแล้วใหม่เนี่ยทำไมแฟนผมได้ถึงท้องเสียอย่างนี้ฮะ หรือนี่ใส่อะไรแปลกปลอมผิดปกติลงไปหรือเปล่าฮะ
ไม่มีหรอกครับ ผมก็ทำปกติอย่างนี้ทุกอย่างแหละครับ
มีอะไรบูดไหมผักเสียไหมผักเสียไหมเนี่ย
ไม่มี ไม่หรอกครับ
ฮะ
ของใหม่ทั้งนั้นหรอก
ลบนี่ เครื่องปรุงหมดอายุหรือเปล่าเนี่ยใส่สารกันบูดหรือเปล่า
ของใหม่ทั้งนั้นเลย
แต่ก็มีบางอย่างไม่ปกตินะครับ
อะไรอะอะไรไม่ปกติฮะ
ตอนที่ผมยกอาหารไปเสิร์ฟเนี่ยจู่ๆก็มีผู้หญิงมาเต้นระบำชาวเกาะให้ผมดูนะครับ
เต้นระบำชาวเกาะ ผู้หญิงที่ไหนอะ ลักษณะท่าทางเขาเป็นยังไงอะ
ก็ตาโตๆ
แย่แล้ว
ตัวดำๆ
แย่มากๆอะ
ที่สำคัญอ้วนมากๆ
เฮ้ย ขวัญใจ
ขวัญใจไม่เกี่ยวนะลูกยอดสั่งให้ขวัญใจทำอะ
นี่เธอไม่บอกมันทำไมล่ะขวัญใจ
ยอด คืนนี้ก็ตายแน่
พี่หลงแล้วปล่อยนะปล่อยอ่ะปล่อยเองอ่ะปล่อย
ไม่ปล่อย ไม่ปล่อย
คุณดูดีครับคุณดูดีช่วยทุกอย่างนะครับ
คุณหนูดีเป็นไรครับ
ไปแล้วนี่ก็แล้ว
เฮ้ยไอ้ลูกยอด เฮ้ย
ดอกรัก จะ3 ทุ่มแล้วอ่ะ
ไอ้ลูกยอด
ขวัญใจตามมาเร็ว
ได้ หยุดทำไมเล่า
ขวัญใจ เธอจำได้ไหมที่ดอกแล้วมันบอกว่ามันต้องกลับไปส่งคุณหนูดีที่บ้านไม่เกิน3 ทุ่ม ไม่อย่างนั้นถือว่าสอบตกทุกอย่างจบ
จำได้ แล้วไงอ่ะ
<laughs> มันไม่มีทางกลับไปส่งคุณหนูดีทัน3 ทุ่มแน่นอน
เฮ้ย นั่นไงนั่นไง
ไหวไหมครับผม มาค่อยๆเดินนะครับ โอ้ยจะ3 ทุ่มแล้วอะ ถึงแล้วนะครับอีกแป๊บนึงก็ถึงแล้วครับ เดี๋ยวคุณหนูดีเกาะไว้ก่อนนะครับ ฮึบ
รถเป็นอะไรอะคะ
รถมันสตาร์ทไม่ติดนะครับ ไปนะครับคุณหนูดี
ไป โอ๊ย
คุณหนูดีครับ อย่างนั้นเดี๋ยวขี่หลังผมกลับดีกว่าครับ
ลูกยอดทำอะไรรถพี่ดอกรักอ่ะ
ฉันก็ถอดหัวเทียนรถมันนะดิ คอยดูนะ ไอ้ดอกรักมันไม่มีทางกลับไปส่งคุณหนูดีทัน3 ทุ่มแน่นอน
ดอกรักดอกรักไหวไหม
ไหวครับคุณหนูดี